พี่เขาก็แสดงความเป็นเจ้าของมอลลี่อยู่แล้วอ่ะเขาตามมาไปทุกที่เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ทุกโลกรู้ว่าแบบมอลลี่เป็นน้องที่อยู่ในทีมแล้วก็เป็นทายุที่เขารักมากอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาไอ้เรื่องที่ว่าเขาจะแบบว่า เที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ว่ามอลลี่คือสุดเยิบของเขาอ่ะ เขาก็พูดอยู่แล้วเพราะมาเป็นทายุประจำตัวเขาอ่ะ ยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ส่วนโอนิเลของมอลลี่เนี่ยตกกระป๋องไปไหนตอนไหนแล้ว เพราะว่าเขาอ่ะไม่สบายเขาต้องไปแบบ รักษาตัวไอ้โควิดแล้วก็รักษาตัวเรื่องต่างๆอ่ะเพราะงั้นเขาอ่ะกับมอลลี่เป็นพี่น้องกันแบบสุดๆอ่ะเป็นพี่น้องแบบชัวร์ๆแบบของแท้เลยอ่ะ แต่คนที่มีปัญหาจริงๆอ่ะ ก็คือพี่อิสมิลอ่ะพี่อิสมิลอ่ะเขาก็จะเป็นบ้าเป็นบออยู่คนเดียวอ่ะทั้งๆที่แบบตอนนี้มันก็ไม่ได้มีใครสนใจมอลลี่แล้วอ่ะ เขาก็จะเป็นบ้าเป็นบอหาว่ามอเป็นของเขามั่งอะไรมั่งทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ดูแลดีอ่ะ บอกตรง ตัวเองก็บินแม่งรอบโลกเลยอ่ะ แล้วก็แบบปาจิกุก็สกปรกอ่ะผ่านผู้หญิงมันน่าจะเยอะเลยอ่ะ เพราะงั้นอะมอลลี่อ่ะไม่สนใจแล้ว ยังไงพี่อิสมิลอ่ะก็เป็น ก็เป็นน้องชายของมอลลี่ไปอ่ะ ส่วน พี่เบนซ์อ่ะพี่เบนซ์นี่ก็คือป๊าป๊าแบบตัวจริงอ่ะ เมื่อก่อนมอคิดว่าเขาจะเป็นแฟนมอลลี่ได้อ่ะแต่พอมันผ่านมา ก็คือไม่ใช่แฟนเลยอ่ะเป็นแบบป๊าป๊าแบบป๊าป๊าตัวจริงอ่ะ เข้าใจคำว่าป๊าป๊าตัวจริงไหม คอยมีจุ๊บจุ๊บอ่ะ คอยมีจุ๊บจุ๊บแต่แบบพอไปไปมามาเหมือนพี่เขาอะ เห็นมอลลี่เหมือนเป็น เด็กข้างไข่เขาอะ อืมเขาชอบพูดว่ามอลลี่อะเป็นเหมือนเด็กแบบ ที่อยู่แบบ เขาเลี้ยงมาเหมือนเป็น เด็กข้างไข่อะเขาใช้คำนี้กับมอลลี่อะหยาบคายมากเลยชั่วช้ามากเลยเขาหาว่ามอลลี่อะ โตมาถึงวันเนี้ยใช้เงินกินขนมไปเยอะมาก อืมแต่ว่ามันจะบอกให้ว่าแบบ คนที่ห่วงมอลลี่มันก็มีอยู่คนเดียวอะส่วนพี่เมมฟิสอะเขา ส่วนที่เมมฟิสเขาก็เหมือน เขาก็เขาก็เหมือนมันไม่ได้สนใจมอลลี่อะ เหมือน เหมือนพี่เมมฟิสเขาเขาจะเป็นแนวแนวเหมือนว่า สนใจเรื่องหุ้นเรื่อง เรื่องตุ๊กตาเรื่องอะไรอย่างนี้ อืมแล้ว คือไอความหล่อของเขาอะมอก็ไม่เถียงแต่ว่าพี่เขาเป็นเกย์คิงไง มัน โลกใบนี้มัน อืมมันก็อย่างนี้แหละ ไอ้พวกหล่อๆแบบว่ารักษาหุ่น เขา เขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอืมมันก็เป็นไปอ่ะเพราะว่าถ้าเขาแบบไม่สำอางเขาก็คงไม่หล่อขนาดนั้นถูกป่ะแต่นี่คือแบบเป็นเพราะว่าเขาสำอางเขาเลยหล่อ พี่เมมฟิส อืมเขาก็มาแล้วแหละ ส่วนโอนิเลไปไหนตอนไหนเราไม่รู้ เพราะงั้นอีพีมิวไม่ต้องไม่ไม่ต้องเยอะกับมอลลี่ นะขอร้องเถอะ แล้วแบบมาถามว่าใครแอบถ่ายมอลลี่ตอนมอลลี่หลับ ใน ติ๊กต็อกมอลลี่อ่ะ ก็ยังไม่มีใครตอบมอลลี่เลยนะ ว่าแบบใครเป็นคนถ่ายอ่ะ เพราะมอลลี่หลับมอลลี่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครมา เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็มีหมดอ่ะ ตอนเนี้ยมันไม่จริงๆอ่ะมอก็ ต้องพูดความจริงอ่ะก็คือมันก็ไม่ได้มีใครแข่งกันอ่ะมันก็ ความเป็นจริงแล้วตอนนี้มันก็เหมือนเหลือแค่ พี่อิสมิลที่บินปัญญาอ่อนอีนายแบบเนี่ยแล้วก็พี่เบนซ์เนี่ยก็ไม่ใช่แหละเป็นเหมือนพ่อเลยอะ ตอนแรกอะนึกว่าเขาอะจะรักมอลลี่ นึกว่าเขาจะเห็นว่ามอลลี่เป็นผู้หญิงที่สวยงาม จะเอามอลลี่มาเป็น แบบเป็นโตขึ้นอะ ให้มอลลี่แบบโตขึ้นจากเด็กข้างไข่เขาอะให้เป็นแบบ ให้เป็นแฟนได้อะ คือเรานึกว่ามันจะสามารถโตขึ้นแล้วสามารถเป็นแฟนกับพี่เบนซ์ได้แต่สุดท้ายแล้วพี่เบนซ์เขาบอกมอลลี่ว่า เป็นได้แค่เด็กข้างไข่เขาอะ อืมจ้ะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ พอไม่ให้มอลลี่มากกว่านั้นน่ะพี่เบนซ์เขาเป็นคนพูดเลยอะว่าเขาไม่ให้สถานะมอลลี่มากกว่าเด็กข้างไข่อะ มันไม่ใช่ว่าเขาอะกลัวที่จะมีปัญหากับพี่อิสมิลนะแต่คือเหมือนพี่เขาอะเป็นเกย์กันอะ เหมือนทุกคนเป็นเกย์อะ แล้วก็คือเขาก็ไม่มีวันที่จะรักมอลลี่อะ มอก็อยู่ในดงเกย์อะ ส่วนพี่อิสมิลไม่ต้องมาพูดหรอก ตัวเองอะผู้หญิงเยอะ แล้วก็เหมือนมอเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขาอะมอไม่เชื่อหรอกคำพูดเขาอะที่เขาพูดนู่นนี่นั่นมาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรอะลมปากผู้ชายอะมันก็พูดไปเรื่อย มันก็พูดไปอะ ตามอารมณ์ของมัน เพราะมันพูดกับเราแบบนี้มันก็พูดกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้เหมือนกันคิดว่ามันไม่รู้อะ เพราะอีอิสมิลเนี่ยมัน ให้มันเป็นน้องชายอะดีละ ให้มันเป็นน้องชาย ส่วนพี่เบนซ์ก็เป็นป๊าป๊าของมอลลี่ไป ส่วนพี่อิสมิลไอ้ส่วนพี่เมมฟิสก็ มอก็คงไม่มีวัน ได้ชอบเขาอะ มอมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือมออะ วันนั้นมอ อยากจะเล่าจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะเล่าแล้วจะโดนพี่เมฟิสดุหรือเปล่า วันนั้นมอมอก็เพิ่งรู้อะว่า ไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะป้องกันขโมยอะ เวลาถ้ามันช็อตคนหนึ่งแล้วอะ อีกจุดหนึ่งอะไฟมันจะมันกระตุกไปที่อีกคนหนึ่งแล้วมันก็จะไม่ตรงนั้นแล้วเมาร้องไห้ขี้มูกโป่ง เพราะเมาแบบ เมาโดนแล้วพี่เขาเหมือนเขาเสียสละตัวเองปกป้องน้อง คือพี่พี่เมฟิสเขา เขา เขาช่วยชีวิตมารีไว้อะแต่เขาเป็นเกย์คิงอะ แล้วเขาก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะคบกับโอนิเลแบบลับๆอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มอโสด มอพูดได้เลยว่ามอลลี่โสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโสด โสดมากๆถูกปะ ก็คืออีอีสมิวอะมอไม่ได้ชอบแบบแฟนอะ คือมอมานั่งคิดในใจแบบ สระตะแล้วอะมอไม่ชอบผู้ชายหุ่นแบบนั้นอะเอาเป็นว่ามอสรุปแค่ว่ามอชอบแบบพี่เมมฟิสอะ มอชอบผู้ชายแบบพี่เมมฟิส มากๆเลยอะ ชอบแบบพี่เบนซ์กับพี่เมมฟิสอะแต่พี่เขาเป็นเกย์อะเขาเลยไม่รักมอแบบแฟนอะ มอก็คงไม่มีวันได้โตขึ้นกว่านี้แล้วแหละ อืม คนมันใช่มันก็คือใช่อะเนาะคนไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะ มออะรู้ว่าพี่เมมฟิสพูดอะไรออกมาเขาน่าจะเห็นว่ามอลลี่อะเป็นเหมือน น้องสาวอะน้องสาวที่แบบว่า ในทีมแล้วโตมาด้วยกันอะ เขาอะไม่ได้ชอบมอลลี่แบบ เขาไม่น่าชอบหรอก แต่ว่าไอ้ความเป็นพี่ชายแล้วว่าแบบ ดูแลดีก็คือดีอะ ดีมากดีแบบ ดีแบบดีเกินที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นอะ ก็คือตรงนั้นน่ะดีมากจริง ก็ขอบคุณพี่เมฟิสนะที่ช่วยชีวิตมอลลี่ไว้นะแล้วมอลลี่ก็ นิสัยของมอลลี่ก็คือมอก็ซนอยู่แล้วอ่ะ มัน หนูอยากบอกว่าพี่เป็นพี่ชายที่มอลลี่แบบ มอจะเรียกมอจะเปลี่ยนพี่เป็นโอนิเมมฟิสแล้วนะหรือว่าโอนิเมมอ่ะโอนิเมม อื ปอต้องขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยมอนะคะ แล้วก็รับส่งมอไปดูตุ๊กตา ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นเกย์คิงอะแต่ความเป็นผู้ชายในตัวของพี่อะมัน มันก็มีไง คนเป็นเกย์คิงก็คือรสนิยมทางเพศเฉยๆใช่ไหม แต่ว่าก็คือเขาก็เป็นผู้ชายอะ เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่แบบเหมือนผู้ชายอะ มอก็ก็เป็นน้อง เป็นน้องไปอะ ตอนนี้ก็เป็นเด็กข้างไข่ของพี่ๆทุกคนอะนะคะ สรุปก็คือแบบนั้นก็คือมอลลี่ก็ไม่ได้มีใครรักแบบแฟนอะอืมสุดท้ายแล้วมัน แล้วก็ แล้วก็เป็นไอเอ๋อเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลง สิบยี่สิบปีก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสามสิบปีก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ไม่ได้สวยถูกใจใครได้ ชอบแบบพี่เมมฟิสอะชอบ